เนี่ย ถ้าน้องแตกอย่างนี้พี่อยากได้ซองแดงซองละ200รัวๆอุ๊ยพูดแล้วก็มาเลย พูดแล้วก็มาเลยอะครับน้องๆจะไปอีกที่460 บาทเช็ดแค่ ปังเกินไปไหม ปังเกินปุยรู้เปล่าเนี่ยโอ้ยกำไรเหลือๆแล้วนะจ๊ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี และผู้ที่มีภาระด้านการเงิน เด็กๆไม่ควรรับชมนะคะ
โอเคก็สวัสดีนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Fortune Rabbit นะกระต่ายแห่งโชคลาภไปทีหนึ่ง โอ้โห ทุน <coughs> 500 บาทนะวันนี้นะ ขออนุญาตเริ่มที่ bet เท่าไหร่ดีเอ่ย bet 4แล้วกันนะทุกคนนะเปิดเทอร์โบแล้วก็ bet ไปเลยนะจ๊ะอ้าวอะไรอ่ะอยู่ดีๆก็รางวัลก้อนโตแตกเลยเหรอโทษทีโทษทีดังไปไหม อ่ะจัดไปดอกนี้126 บาทโอ้โหน้อง so cute มากแม่ น้องก็ cute เกิน เอาอีกแล้วนี่ อะไร ขอโทษนะไม่เคยเล่นเลยนะเกมนี้เพิ่งมาลองเล่นครั้งแรกนะกดไป2รอบก็รางวัลก้อนโตทั้ง2รอบแล้วคิดเอากำไรแล้วนะที่จริงอะถอนได้เลยนะ เกินไปเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแม่เกินไปหรือเปล่าเนี่ยไป80 บาท bet 4ได้มารอบละขนาดนี้ก็คุ้มนะกำไรเหลือๆแล้วทุน500นะจ๊ะโอ้โหวาย2แถวแบบนี้มันไม่แตกหรอมันแตกยังไงวะ มันน่าจะแตกเหมือนเกมเสืออะไรแบบนี้ใช่ไหมโอ้โห70โอเคสวยได้อยู่อ๋อใช่ใช่ใช่เหมือนกัน โอ้โห41 บาท ยังไงต่อยังไงต่อไปไปไปอย่าหยุดอย่าหยุดอ๋อมันได้หมดเลยนี่ว่ามัน เนี่ยเงี้ย อะไรเนี่ยได้แล้วแหละรางวัลก้อนโตมาโอ้โหระดับซูเปอร์นะจ๊ะ mega 200 บาทโอ้ bet 4 บาทนะเช็ดแค่กำไรมาแบบทบครึ่งแล้วอะขึ้น bet เลยแล้วกันรออะไรล่ะรอทำไมแค่นั้นแหละ เนี่ย เกินจัดไปอีกที161 บาทนะโอ้โห อันนี้มันกระต่ายหรือว่าแรปเปอร์หรือว่าฮิปฮอปหรือว่าอะไรเนี่ยโอ้โหโคตรเท่ โคตรเก่าเลย เกมน่ารักเวอร์เกมแบบ cute cute อ่ะโอ้โหอีน้องตอนน้อยตอนนิดมากแม่ยังไงต่อดีอ่ะ โอ้โหว่าอย่าคิดว่าจะแตกเยอะอะไรเนี่ยขึ้น bet แล้วนะนี่คือขึ้น bet แล้วนะ โอ้ my god จัดไปอีกทีรางวัลก้อนโต212 บาทนะจ๊ะขออยู่ bet เดิมก่อนนะเดี๋ยวรออีกสักแป๊บหนึ่งถ้ามันขึ้นเยอะกว่านี้เดี๋ยวค่อยขึ้น bet ไปนะ อันนี้แบบว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะแค่นั้นเลย208 บาทไปเนี่ยขึ้นมา 1,500 แล้วขึ้น bet เลยล่ะนะขอเป็น bet 10เลยละกันนะจ๊ะโอ้โหยังไงต่อเอ่ยโอ้ยเกมนี้แตกไม่ค่อยมันเล่นไม่ค่อยมันแต่แตกดีนะแบบมันลุ้นไม่มันแต่มันแตกดีอ่ะแค่นั้นแหละเนี่ยน้องเงียบๆแต่ว่าน้องโคตรเก่าจัดไปโอ้โหระดับ super mega โอ้โห630โอ้แต่โคตรเยอะแต่โคตรดีอันนี้ bet 10เองนะโอ้โห ถ้ามันจะแตกเบอร์นี้น่าเล่นเหมือนกันนะทุกคนเราวันก้อนโตไปอีกที250 บาทไป ขึ้น bet อะดิรออะไรล่ะ ขึ้นเลยแล้วกันนะว่าจะไม่ขึ้นนะแต่มันอดใจไม่ไหวจริงๆน้องแม่งแตกดีเกินบางทีอะจัดไปอีกที440 บาทถึงน้องมันไม่มันแต่น้องแตกโคตรดีนะบอกได้แค่นี้เลยนะจ๊ะโอ้โห เนี่ยเอาอีกแล้ว90 บาทคุ้มนะกำไรนะเนี่ย เฮ้ย230 บาทไป ไหลต่อไหลต่อไปดีโอ้โหอะไรเนี่ยน้องเงียบๆนะทรงนี่โอ้เนี่ยเห็นไหม แตกดี แตกมันแตกเยอะอะมันแตกโคตรเยอะเลยอะ ดู แตกเยอะจริง430 บาทไปโอ้โหวันนี้ทุนมา500ได้มา 4,400 คุ้มแล้วนะ ที่จริงก็คุ้มแล้วนะเอาดิเอาดิ โอ้โห เจอก็เงียบคือเป็ดจังสันแล้ว ดอกนี้จัดไปอีกที่720 บาทนะ แตกดีเกินบางทีอะ บางครั้งบางทีนะก็แตกดีเกินปุยมุย ยังไงต่อโอ้โหดอกนี้560 บาทคิดว่าได้เป็นพัน นี่300 300 500โอเค โอเคอุ้ยอยากได้ซองทองเยอะๆเลยนะเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้อะ ถ้าน้องแตกอย่างนี้พี่อยากได้ซองแดงซองละ200รัวๆอุ้ยพูดแล้วก็มาเลย พูดแล้วก็มาเลยอะครับน้องๆจัดไปอีกที่460 บาทเช็ดเค ปังเกินไปไหม ปังเกินปุยรู้เปล่าเนี่ยโอ้ยกำไรเหลือๆแล้วนะจ๊ะยังไงต่อ400 บาทถ้วน เกินไป น่ากลัวนะเนี่ยใจคนเราขึ้น bet เลยแล้วกันไม่รอแหละ ก็ขึ้น bet ไปเลยสิจ๊ะ แค่นั้นแหละขึ้น bet แล้วมันปังเงี้ย600 บาทไป ขึ้น bet แล้วมันก็ปังเกินบางทีอ่ะนั่นแหละนี่สวยๆงามๆอะครับน้องๆใครจะสู้เรายังไงอีก621 บาทไป แตกดีเกิน บางครั้งบางที แต่เกมแบบเล่นแล้วชวนง่วงนะแต่แม่งแตกดีชิบหายเลยดู ก็ไม่ได้อยากจะอวดนะครับ จัดไปที่618 บาท 7K เกือบหลับ โอ้โห ดอกนี้ได้เยอะแหละ615 บาท เยอะนะ โอ้ยเกือบจะแตกหมื่นแล้วอะแตกหมื่นแน่ วันนี้ มีแตกหมื่นอะบอกได้แค่นี้นะ มีแตกหมื่นแน่นอน โอ้โห ไม่ไหวแล้วจะหลับกลางอากาศแล้วนะ อะไรวะทำไมมันไม่ อ๋อ มันไม่เหมือนกันไง ไหนบอกมีแตกหมื่นวะขึ้นเบ็ดแล้วเงียบจัดเลยบอกได้แค่นี้ โอ้ย เกินไปหรือเปล่า ยังไงต่อ โอ้ย ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ อ๋อ ไม่มีอะไร ก็ดีใจทำไมก่อน เชดเค โคตรเอาเรื่อง แต่รู้สึกว่ามันน้อยลง โอ้ my god อ้าวจัดไปอีกที 915 บาทแบบจุกๆ โอ้ อีก 400 ถึงหมื่นแล้วนะ ขึ้นเพจแม่งเลยไป หมุนละ 50 ไม่แตกหมื่นให้มันรู้ไป ยังไงต่อ โอ้โห เต็มแผงได้ 425 บาทเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย ดอกนี้เลิศแล้วแหละ เลิศแล้วแหละ จัดไปอีกดี 1,275 บาทเลย โอ้โห เรียบร้อยแตกหมื่น อุ้ยกำไร โอ้โห เอาดีๆ กำไร 14,400 อ่ะ โคตรเยอะ พอแล้ว ไม่เล่นแล้วนะ ฝากไว้ให้คิดนะ เล่นได้ให้เลิก เล่นได้ให้ถอนนะจ๊ะ ใครอยากให้เล่นเกมไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย อยากให้เล่น bet เท่าไหร่ยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ใครอยากร่วมพูดคุยหรือว่าสนใจอยากเล่นอยากตามนะ อยากจอยอยู่ในกลุ่มหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะและที่สำคัญโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ